ดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาเล่นเกม อะไร เกม อะไรอะ
เกม ไอ
เกมอะไรอะพ่อ
จับฉลากแล้วก็ว่าใครได้เบอร์อะไร
อันนี้มันจะมีเบอร์
เออว่าใครได้อะไร
1 ถึง 20หรือเปล่าเพราะว่าตรงนี้มันมีเลข9ด้วย
อืม
เอ๊ะ 19หรือเปล่า
เออ
อันนี้คือเบอร์อะไร อันนี้
เออ
ไม่ต้องดู
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ต้องดู
มีถึง20นะ
ฮะ
ถึง 20
ใช่ไม่ถึง20 ไม่ถึง
อันนี้เบอร์อะไรเนี่ย
อันนี้เบอร์77
เหรอ
อืม
ใช่
อ่ะใครเล่นก่อนคนนั้นเป่าวิ่งฉุบ
เป่ายิงยาวเป่ายิง
อ่ะชนะเล่นก่อนหรือเล่นทีหลัง
อ่าพ่อ พ่อชนะพ่อ
ชนะเล่นก่อนเอา
พ่อหยิบก่อนอ่า จะดีคอยดูนะพ่อได้อะไร
ได้เบอร์อะไรนะ
อ่ะลุ้น เบอร์ 7
7 เบอร์ 7 อยู่ไหนอ่ะ
เบอร์เจ็ดอยู่ไหนเบอร์เจ็ด
นี่ไงอ่ะไม่ใช่ อ๋ออยู่นี่
อ๋อเบอร์เจ็ดโอเค
แต่ทำไมเลข7มี2ตัว
เลขเจ็ด
ก็เบอร์
อ๋อ
ตัวเล็กกับตัวใหญ่
เดียวแหละ
เพราะ
แล้วไงเปิดเลยเปล่า
ว่ามันผิดไงมัน
เปิดเลยเปล่า
จะดีลองดูดิพ่อได้อะไร
ตรงนี้มันผิดก็เลย
ก็ได้เลย
เต้นเต้นเต้น
อาจจะได้ของไม่ดีก็ได้อ้า มะม่วงหวาน
มะม่วงหวานเหรอกินได้เลยเปล่า
กินได้เลย
ไม่มีไม้จิ้มนะ
กินได้เลย
ฮะไม่มีไม้จิ้มอ่ะทำไงดีอ่ะ อ๋อ อ
ตลกมากเลืยเพื่อนๆ
ม อร่อยมากเลยหวานเจี๊ยบเลย เย็นด้วยเนี่ย
มันเย็นด้วย
อืม อืม
หมด
ชาลีว่าง
อ่า
หมดแล้ว
ชาลีว่าง อือหือ เลยเบอร์3
สาม
เอ๊ะใช่เบอร์ ผงโอวันติน
ไหนดูดิ
แล้วมันจะกินยังไงอะ
<laughs>
คำเดียวพอเพราะว่า
อันนี้ของพ่อก่อนใช่ไหมพ่อให้มา
พ่อต้องหันหน้าไปทางนู้นหาต้นไม้แล้วพ่อก็จับ
พ่อต่อ โอ้ห้ามมองใช่ไหม
ใช่ อะไร
อืม
<laughs> ลิ้นจัง พ่อจะได้ของนะคะก็ได้
เบอร์เก้า
ใช่
อืม
นี่
หมายเลขเก้า
ไก่ชาลีรู้ว่าไก่พ่อว่าอะไร
ไก่เหรอ
ใช่ อ๋อไก่จริงๆด้วย
ไก่ KFC อ่ะ
ใช่
โอ้ มีไก่แล้วนะต้องกินเลยเปล่าหรือเก็บไว้
ใช่ต้องกินเลย
กินเลยเหรออืม อืมไก่เย็นอ่ะ
ไก่มันยังไม่ได้อบ อร่อยไหมบอกเพื่อนๆด้วย
อร่อยเผ็ด อร่อย อืม
ชาลีบ้าง
อืม เพราะว่าหวานหมดเนี่ยอิ่มแน่เลย
ใช่
ใครอิ่มก่อนกันนะเนี่ย
ได้
อืม
15
อืม
เบอร์15อยู่ไหนนะนี่ อาจจะได้ของไม่ดี โอ้มะม่วงมะม่วง มะม่วงมะม่วงมะม่วง
แตง
ไม่กินได้ไหมอ่ะ กินคำเดียว ไม่อร่อย ไม่พอ
อืม พ่อเหรอ
พ่อหันไปทางนู้น
ทำไหมต้นไม้อะ เอ้า
ดูซิมีมดไหมได้เท่าไหร่อ่ะ เลขอะไรนะ ว้าวเลข 8 8อยู่ไหนอันนี้เลย
แปด
นี่พ่ออันนี้ เดี๋ยวเปิดให้พ่อก่อนโอ้อันนี้พ่อจะได้ของดีก็ได้เพราะว่า ป้ามือ
โอ้ ปลาหมึก เนี่ย โอ้เนี่ยมีสองชิ้นด้วยนะไม่ใช่อันเดียวนะสองอัน
มี3ชิ้นหรือเปล่า
สอง
เออสอง
อืม
เอ้ยมี3ชิ้น
สองอัน
เพราะข้างในมันมีชิ้นเล็กอีก
อืม เอ้าเหรออ๋อมีชิ้นเล็กด้วย อืมเอ้า อืม
ชาลีบ้าง
กรอบ
นู่นเบิร์ด
มันกรอบเลย
อันนี้เลขอะไร เลข2นี่
อ๋อ
เลข2อยู่ไหน อ๋อนู่นนี่หรือเปล่า เอ๊ะ เลขอะไรเลขอะไรก็ไม่รู้เพื่อนๆเพราะว่าเนี่ย แล้วตรงนั้นเป็นเลข2 อันนี้ของดีอันนี้ของ นี่ กินอันเดียวพอ
อืม อะไร
ไว้หกไม่เป็นไร
โคก <laughs> นมอะไรนะเหมือนเซี่ยงไฮ้เลย
แค่เซี่ยงไฮ้นี่
รสนมอ่ะโอเค
รสนม
อืม
โอ้ย
เอาพ่อนะแล้วทำไมบางอันมัน ฉลากมันขี้ออกอะ จับแล้วต้องเอาออกจาก กล่องนะใช่ไหม
ค่ะ
มุดพอเบอร์20อ่ะ20อะไรอ่ะ
20ไง นี่เบอร์นี้พ่อเดี๋ยวแง้มดูให้กันว่าพ่อจะได้ของดี ว้าว
อะไรเนี่ย
อันนี้ได้ของชาลี
อะไรของชาลีว้าว
วิตามินของชาลี
วิตามิน วิตามินเหรอ
แต่มีเยอะไปไหน
อร่อยไหมเนี่ย อร่อยไหมเนี่ยเออหอมดิ
อร่อยปะ
<laughs>
เหมือนลูกอมเลย
เหมือนลูกอมเลย อืม อืม
ตาชาลีบ้าง อันนี้เบอร์3ใครได้ไปแล้วหรือเปล่าอุ้ย อันนี้เบอร์3ใครได้ไปแล้วเดี๋ยวหาก่อนว่าเบอร์3หายไปยัง อ๋อ เบอร์3นี่เขามีคนได้ไปแล้ว เอ๊ะลืมไปอย่างข้างง แง้มๆไปก่อนมันคือเลขอะไร มันเลข6เลยใช่ไหม
เลข6เหรอ
หรือเปล่าโอ้เลข6เลข6พอไปกินพอตอนแรกเลข 9ไปแล้ว
9 ออกไปแล้วอืมใช่
อืม
ก็เลข6เนี่ยมันจะมี
เอ๊ะ
ขีดที่ฐาน มันเป็นอะไรเนี่ย
ว้ายโอ้ยชาลีชอบแป๊บซี
เป๊ปซี่
<laughs>
โอ้ยังเป็นฟองเลยสุดยอดเลย อ่ะพ่อมั่ง
หมด
เกลี้ยงเลยนะ
<chuckles>
อ้าวนี่เบอร์1ป่ะลายมือ
ใช่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอันนี้ชาลีหาเจอแล้วนี่
เหรอ
แต่แงบให้พ่อดูกัน พ่อจะได้ของดีเพราะมันของดีด้วย
ดีด้วยเหรอ
แอปมันคือแอปนะมันคือแอป แอปเปิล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 
เอ้ยเปิ้ลเหรอโอ้ปอกแล้วด้วยนะอืมเปิ้ลอืม
ใช่
หอมหอมหอมกรอบ
มี
เย็นด้วย
ชาลีอาจจะได้เบอร์
อะไรลูก
4นี่ไง จะได้กะปิเฮ้ยอันนี้ชาลีชอบน้ำ อันนี้ไม่ชอบแน่นอนเพราะได้กินแล้ว เปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวเหรอ อ่ะ
เปรี้ยวมากเลยขอไม่กิน
คืออะไรเนี่ย
อะไรนะ ถ้าได้อะไรอ่ะ
นะลุ้น
ว้ายได้เลข 18 18อันนี้พ่อ
18 18ต้องแปลกๆแน่เลย
ชาลีว่า 18จะเป็นกะปิ
คืออะไรเนี่ย เฮ้ยคือไม่กินได้ไง
พ่อโดโซโดโซมันจะเป็นโดโซ
โอ้โหนี่โดโซ
ขอกินอันหนึ่งได้ไหม
เอาเลยเอาเลยนี่โดโซพ่อจะอิ่มแล้วเนี่ย กินไปหลายขนาด หลายอย่างเลยเนี่ย อืมกรอบอืม
อร่อยมากเลย
ไอ้รสดั้งเดิมใช่ไหม
ค่ะ
ก็ต้องเดิม งำงำ งำ
อร่อยมากเลยดั้งเดิมสีเขียว แห้งเหลือ
อืมงำงำ อ่ะปลาไทยมั่ง
แล้วมึง เบอร์อะไร นี่เดี๋ยวไป เลข11นี่เดี๋ยวหาก่อนนี่
11 เป็นอะไรเอ่ย
ว้าวมะม่วง
มะม่วง มะม่วงไม่มีน้ำปลาหวาน
อร่อย
มะม่วงอย่างเดียว
อร่อยนะ
อ่ะพ่อมั่ง ห้ามมองใช่ไหม
ใครจะได้กะปินะ
มีกะปิด้วยเหรอ
ใช่
จะกินเข้าไปไงกะปิ
เขามีช้อนแม่มีช้อนเข้ามาด้วย
14 14อะไรอ่ะ
กะปิหรือเปล่าก็ไม่รู้ อาจจะเป็นของลีก็ได้ เปิด
เฮ้ย กล้วยแขกพระรามห้า ดูดิ ทำไมกล้วยมันเป็นอย่างนี้อ่ะ งา
อร่อยจริงหมดเลย
เอาให้ดีมั่ง
แป๊บนึงเก็บก่อน อ๋อ อันนี้คืออะไรกินหรือยัง ก็จะกินแล้วเพราะกล่องมันเบา กินแค่นี้ก่อน หล่น
อร่อยไหมลูก
แล้ว หล่นแล้วก็ทิ้ง นาที อันนี้เหมือนจะแม่พับหรือ เบอร์อะไรเอ่ยเบอร์5เพราะเมื่อกี้เพราะเบอร์ของ5จะได้กะปิ
เบอร์ห้า
กะปิไม่อยากกินนะ ไม่เอา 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 ทิ้งไปเลย
ไม่ตัวกะปิเลยเหรอกะปิใน
ทิ้งไปเลย ไม่อยากกินเพราะว่า กะปิกินไม่ได้
อ่ะ
เอาไว้กินกับ
ไม่จำน้ำพริกก่อนเนาะ
โอ๊ยพ่อมดเต็มเลย
มดมันมากับไอของที่เรากินหรือเปล่า กับขนมมันตามขนมมาปะ อ่ะที่เหลือพ่อปะ เอาละพ่อไม่ได้กินกะปิแล้วมันรอดแล้ว อ่ะ เปิดนี่เบอร์อะไรเดียวดี
เบอร์10เบอร์19
19เนี่ย
นี่
9นี่อะไรเนี่ย หนักๆนะเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ยเงาะทั้งลูกเลยอ่ะ มาทั้งลูกเลยไม่ได้ปอกเปลือกเลย
นี่แม่บอกว่าแม่จะผ่าให้
ปอกเลย
ตาซีบ้าง
อืม ไม่ได้ปอก
เอ๊ะอันนี้เหมือนจะป่องๆก็ป่องๆดีกว่า เบอร์2ไปหรือยังเบอร์2ไปแล้ว
อืม
ดู
อืม เงาะหวานเนี่ย
แป๊บนึงลืมคน โอ้
เหลือห้าเบอร์
ใช่ ตีค่าเบอร์จบคลิปแล้ว แม่เบอร์16 16มีไหมนะนี่ไงหรือเปล่าใช่นี่ไง
ใช่ อ่ะ
ว้ายอันนี้ชอบกินนะ
นี่พ่อมั่ง นี่ขนมอะไรเนี่ยเขาเรียกขาไก่เหรอ
กับ
อ่ะ17
เอาไปเลยคนกำลังชิว
โอเค โอ้
16
อืม นุ่ม ต่อลูก
10เบอร์10เบอร์10ว่ามันจะเปียกๆน้ำแข็งละลายแล้ว
อ่ะพ่อบ้างเหลือสองอัน13 12กับ13ดูดิพ่อจะได้อันไหน อันที่เหลือก็เป็นของชาลีใช่ไหม โอเคของพ่อได้เบอร์13อ่ะ13ชาลีเปิดพร้อมกันไหม
อาชลีเปิดพร้อมกันนี่
เปิดพร้อมกันชาลีเป็น12ใช่ไหมในนั้นใช่12ป่ะ อ่ะของพ่อมันเย็นๆนะเนี่ยเนี่ยจับดูเป็นเย็นๆนะชาลี
ใช่สงสัยจะเป็นไอติมหรือเปล่าไม่ใช่
ว้าเหรอใช่ป่ะ
โอ้ ไม่ใช่ได้พิษครับ
โอ้พ่อเป็นอะไรเนี่ย
นมเปรี้ยว
ดมปิด
ขอกินกระจิบหนึ่งก่อน
ฮะ ชาลีเป็น
ฉันกินกระจิบหนึ่งนะ
ชาลีเป็นคล้ายๆขนมคิดแคทป่ะเนี่ย ใช่ไหม กระจิบเดียวหมดเลยนะเนี่ย
กินกระจิบหนึ่งอย่ากินกระจิบ
เหลือหยดเดียวเลยเนี่ยฮะ งำงำงำ แกะได้เปล่า แกะได้
ไม่ออก
<laughs> ออกหลอกแล้วอ้าวเนี่ย
น้อยมากเลย
ทิโย
จริงๆเอา30ก็พอ แต่เนี่ยมันน้อยมาก อร่อย
อร่อยเนาะ อืมไป เอาให้พ่อนี่มา เอาชาลีเก่า
อร่อยครับ
บ๊ายบาย